สวัสดีครับอคอะเป็นยั้างอะวกถึิจกรรมวันนี้ได้มาเล่นเกมเราก็มาเจอแฟด้วยิจกรวันนี้ก็ได้มีการแบบเดินแบบของปักออฟนะครับแล้วก็ไปเกียนมาที่แบบในโลในแบบกับบักออฟนะครับแล้วเอสุดท้ายก็คือแบบวันนี้แบบแฟนเยอะมากขอบคุณแฟนทุกคนที่แบบมาเยี่ยมมาหาเราก็ได้รั้งมมาเยี่ยมมาเยี่ยมแล้ว จริงก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานกับปากออเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่เสื้อผ้าค่อนข้างแบบเหมาะกับตัวผมหรือเหมาะกับทุกคนเลยจริงๆเพราะแบบอย่างผมอะใส่กางเจงยีนอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วก็แบบรู้สึกว่ายีนมันใส่ได้ทุกโอกาสนะครับแล้วเวลาไปไหนมาไหนก็ชอบใส่ยีนอยู่แล้วร,รู้สึกว่าพอได้มาร่วมงานกับปากออก็ชอบฮะชอบยีนเขาครับก็อย่างที่บอกก็คือมีเดนแบบครับก็คือผมเป็นคนที่ชอบเดินแบบอยู่แล้ว แล้วก็พอได้มาเดินแบบแล้วก็ได้มาเป็นส่วนร่วมของบงอ,อ,อ,อฟก็ดีใจมากๆ,ๆครับก็ร<อ> <พอ S 2> ู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาที่เขาเชิญมาร่วมงานนี้ก็ถ้ามีอีกก็ทําให้เต็มที่กว่าน,นี้ครับเมื่อกี้แพรแบอกแล้วนะว่าจองตัวแล้วนะพวกเราเป็นยังไงบ้างเออคอร์สนี้ <accomplish> ก,ก็ต้องขอบคุณบอฟด้วยครับแล้วก็ขอบคุณพี่ป้ายว่อกี้ด้วยนะครับผมครับ ก็คือพอเขาเรียกพรุพร้อมเลยพอเสมออใช่ไหมเพราะเราก็คือชอบสไตล์นี้กันอยู่แล้วเนาะใช่ใช่ครับวันนี้ต้องจะมาเดินแบบเราวยเล่นตรงนี้เกมมีทั้งโซสกิววาดภาพแล้วไปใช่ครับแต่ผมว่าวาดภาพผมโดยขี้โกงนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเราที่วาดภาพผมได้วาดกระตูนซูเป็นอันที่ยากมากครับแต่ว่าเขาไปเก่งอยู่แล้วใช่ไหมไปเก่ง มั้งครับผมว่าแฟนคลับเขาแฟนคลับเขาเก่งอยู่แล้วด้วยแต่ส่วนขาฝังแบบจ้องตาที่ดูต้องไง่ายสกายนะคะระดับผมแล้วครับไม่ต้องพูดเยอะตาแป๋วมาอ่านเฉยหล่ะถึงจะแพ้ก็ไม่เป็นไรเนาะวันนี้เพราะว่าอดอดใอ้ไมด้ตลอดใช่ไหมนี่ไม่ใช่วันของผมอ่ะผมเต็มที่แล้วแหละแล้าะว่าเพราะว่าไหนจะเป็นวันของเชอวันหน้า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 อาจจะรอดูส่วนของคนแพ้คือต้องดูแลตัวเองนะเช่ใช่ ชนะก็ดูแลกันอ้าเล่นที่นั่แหละดลยค่ะเรซีรีส์เราน่อยค่ะวันนี้เราอีีทีิดสาครับสามเป็นไงคะใกล้แล้วโอแต่ก็บอกว่าแบบยังไงอ่ะมันจะเข้มข้นมากขึ้นจนถึงแบบส3 14 15แล้ว5เนี่ยจะเป็นแบบที่แบบเคลียร์ทุกอย่างแต่ว่าไม่บอกว่าครออะไรจะบอกว่าติดตามเองจริงจริงอ่ะ สามอีีสุดท้ายจะบอกว่ามันมีหลายซีนที่มันเดือดมากอยากสปอยแต่ว่า<ม>อยากให้ทุกคนไปรอดูค่อนข้างเดือดอีนี่คือต่อยแบบ <c oughs> ไม, <c oughs> ไม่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 ใช่เดือดแบบนั้นหมายถึงว่าคือมันเข้มข้นมากใช่ในซีนอะไรอย่างงี้อยากให้ไปรอติดตามกันดูฮะเรื่องมัมีหลายอารมณ์หลายอารมณ์มากแล้วก็คืออาเป็นซีนที่แบบผมว่าหลายๆคนรอดูครับผมซีนในตำนานหรือเปล่า อุ้ยตำนานก็มีตำนานเยอะเหมือนกันนี่ว่าก็ไอ้ก็ EP สุดท้ายอาจจะมีแบบรูปเบฟอร์อัปเตอร์อะไรอย่างงี้ประมาณนี้ครับอ่าแล้วฝั่งนี้ล่ะถ้าผมผมหรือเปล่าก็ก็ตอนนี้ก็กำลังเคลียร์กับพ่ออยู่ครับเพราะว่าถ้าเคลียร์เสร็จก็คงหวานต่อแล้วครับอ่าอันนี้สปอยแล้วนะว่าผมนิดเดียวนะแต่หวานแล้วจบดีไหมจบดีมากอาจจะจบแบบแปรเอ็นดิ้งหน่อยตรงนู้นแต่ของผมก็ แฮปปีหรือเปล่าก็ต้องมีตามชมทางาไองไฟจีก็เราอะไรอยู่หรือเปล่าอะไรนะครับเอะไรอยู่หรือเปล่ากัผมกัเนี่ยผมกลัวรพลผมกลัวหลุดแล้วก็เดี๋ยวให้พี่ๆเขาไปดูกันเองได้ต้องกา EP จากคูนี้แล้ว EP ไฟนอลของเราของเราแล้อแลกเตรียมพร้มได้นงแล้วคะอ่ก็ i n EP เตรียมร้อมมีมีซ้อมมีซ้อมับบอกได้ไหมได้ จริงๆซ้อมหนักมากซ้อมอะไรซ้อมโชว์ซ้อมโชว์ซ้อมโชว์ที่ที่จะแสดงให้พี่ๆดูในวันนั้นก็โหช่วงนี้ก็ต้องจัดแจงเวลาตัวเองดีๆนะครับเพราะว่าต้องไปซ้อมโชว์ด้วยแล้วก็ต้องเรียนหนังสือด้วยเรียนหนังสือด้วยออกงานด้วยก็ต้องก็ต้องถูบเม่เนจเวลาตัวเองดีๆนะโอเคเรียนไมครับโอเคเรียนวันนี้เขาระดับนี้เรียนครับเรียนเก่งอยู่แล้วมีคนช่วยติวเฮ้ยใครอ่ะ ไม่บอกหรอาโชว์โชว์ของพวกเราเนี่ย27คนมันจะแบบว่ากลมกล่อมอะไรยังไงแค่ไหนอะไเยอะมากกลมกล่อมยังไงเราไม่สบายอ่ะอยากอยากให้ไปดูอยากให้ไปดูต้องต้องต้องก็แบบคนที่ได้บัตรมาก็ต้องแบบไปรอชมไปเองกะบังกันให้แน่นอย่าแน่นอย่าแน่นเยอะเดี๋ยวปัดกับฝังเดี๋ยวแก่ครับผมเราได้เราได้เจอกันครบ27คนเพื่อแบบว่าเตรียมการซ้อมสำหรับอีกทสุดท้ายกัน งานซ้อมสุดท้ายแล้ครับเรื่องของโชว์อะไรเงี้ยซ้อมพบกันซ้อมพบคนที่จะเจอกันเป็นอะอย่างเงี้ยอ้าวถ้าเจอถ้าเจอยังเจอไม่คมอะครับเพราะว่าเวลามันซ้อมเขาแบบแยกซ้อมเป็นโชว์ๆเลยใช่ใชได้ใครเจอแบบใครเหรอก็แน่นอนว่าต้องเป็นคู่ๆไปครับแต่ว่าซ้อมเป็นคู่ววาจะมีโช์คู่หรือเปล่าไม่อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับไม่ถ้าเราไม่พลาดเขาเป็นใคจะเป็นโชว์ที่ใช่ไหมใช่สามคน ไม่รู้เหมือนกันครับกับเอิญไม่รู้จริงๆพีชอ่ะไม่รู้ไม่รู้เราเรารู้ไหมว่าเราโชว์อะไรอู่ผมไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้ครับไม่เรารู้ไหมว่าไปได้ดีกูันนี้เท่าไหร่อันนี้ก็ไม่รู้ครับอันนี้รู้รู้บางรู้บางอว่าโชว์วันที่สิบเอ็ดมันจะเป็นการแบบรีบเพอร์ฟอร์แมนซ์ของแต่ละคนมาให้เยอะที่สุดแบบว่าแสดงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุกคนก็จะได้เห็นประสิทธิภาพของพวกเราเราไม่ใช้ข้าแปลกจังวะ ีก็ถือว่าแบบว่าเป็นปีทองใกล้จะหมดแล้วอะไรเงี้ยแล้วแต่ละคนแบบว่าคาดหวังอะไรกันบ้างมีหน้าเหรอมีนะคาดหวังอะไรกันบ้างคนผมคาดหวังว่าอาจจะแบบยังไงอ่ะผมมีผลงานต่อไหมอันนี้ยังบอกไม่ได้เพราะเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันไอ้ผลงานต่อเอาสิ่งที่เอาสิ่งที่เราคาดหวังว่าปีหน้าเราจะไงเพราะว่าปีนี้ก็คือแฟนๆก็คือติดตามเราเยอะแยะอ๋อถ้าคาดหวังเราก็อาจจะแบบอยากให้มีแฟนๆที่แบบเยอะขึ้น เยอะขึ้นกว่านี้ที่ที่ตอนนี้ก็เยอะแนวอค่อนข้างที่จะเยอะแนวนะครับขึ้นไม่พออยากให้อยากให้แฟนกลุ่มเดิมอยู่ต่อด้วยใช่แล้วก็รักเพื่อเราเป็นนานรักพวกเราเป็นนานนะครับที่ว่าเกตนอ้อนเหรือไม่อ้อนแต่ว่าท่อ้อนเดียวแล้วเหรอให้แฟนๆแบบว่าเออมาหาเราเป็นไรครับก็รักพวกเราเป็นนานนะครับ แล้วก็แค่ยังไม่รักก็รักได้แล้วนะคะลองมารักดูเราจะติดใจคร <c oughs> ับค <c oughs> าดหวังอะไรบ้างถ้าปกเกตพูดถึงเรื่องพี่ๆแฟนไปแล้วผมคงพูดถึงเรื่องงานผลงานอะไรอย่างี้ผมคา,า,าดหวังอะไรบ้างผมอยากให้มีภาคต่อคะ่ะ<า>จริงๆพอรู้สึกว่ารู้สึกว่ามัน มันได้อยู่กันครบอะครับมันสนุกมันแบบว่าอ่มันสนิทกันไปแล้วอะครับมันก็คงไม่อยากไปไหนแล้วเพราะบาตัวละครจะแบบเคลียร์เคลียร์ความสัมพันธ์ได้มากกว่านี้ใช่ผมก็อยากให้มีเืร่องต่อมากขึ้นนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีแผนนะครับก็ผมก็อยากให้เหมือนที่มันเลยครับอยากให้มีภาคต่ออะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าเหมือนแบบบางตัวละครก็ยังแบบยังไม่ได้เคลียร์ขนาดนั้นนะเรเลยอยากให้มีภาคต่อไปเรื่อยๆแล้วก็แบบเพราะเหมือนมันมันได้ทำงานด้วยกันเหมือนกับอีกครั้งหนึ่ง ับคใช่ครับผมก็หวังว่าแบบเราจะแบบทำทำงานทำกิจกรรมร่วมกันต่อไปครับไม่แน่ใจว่าจะมีภาคต่อหรือเปล่าแต่ว่าไม่อยากให้ทุกคนแบบแยกหายไปไหนเราอยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันเพราะเราแบบค่อนข้างที่จะแบบสนิทกันแล้วก็แบบผูกพันกันพอสมควรครับไอ้ที่แบบอยู่แป๊บเดียวไงนะแต่แบบรู้สึกเหมือนอยู่กันสิบปีรักกันเลยก็ได้ใช่ครับ ก็คืนนี้นะครับผม EP 13ก็สามารถรับชมได้ทางช่อง 9M4D กด30นะครับแล้วก็อ้อเวลาเวลาค้าคืนด้วยนะเวลาค่ำคืนแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่ไอซีครับครับก็ขอฝากนะครับเล็บซิ่ง224ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับก็อะไร f i น a l EP ไหมใช่ Final EP ด้วยนะครับก็วันนี้ใครที่กดบัตรมาได้ก็มาเจอกันนะครับผมครับผมแล้วก็ฝากแบนปักออไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ อ่ะเซนฝาก MV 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 ใกล้ๆก็ของทุกคนเลยก็ขอฝาก MV ที่ลงไปแล้วกับยังที่ไม่ได้ลงเลยนะครับก็ฝากไปดูกันเยอะๆนะครับยังที่ไม่ลงก็มีมุมไกลๆแล้วก็ขอแค่เป็นแค่เป็นลงไปแล้วอ๋อเหรอใช่ทำแค่อย่างเดียวมั้แค่อย่างเดียวเดี๋ยวให้ยังเดียวแล้วเราดูเลยครับก็ฝาก MV ด้วยนะครับผมครับฝากยนะขอขอบคุณครับ มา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 ค่ะสีหน่ะมือถือเดีะนี่นะค่ะเด่งๆนี่นี่นี่แล้วราขอตัวจ้า